นะครับนี่เป็น น้ำน้ำชีนะครับที่ไหลเอ่อ เอ่อเข้ามานะครับในพื้นที่ตรงนี้จะเป็นถนนนะครับ ก็จะมี ตะข่ายของชาวบ้านนะครับเพื่อนำมาดักปลาเวลาน้ำจะล้นมานะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามผมคนเปิดโลกนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา ติดตามสถานการณ์น้ำนะครับที่ แม่น้ำชีที่จังหวัดมหาสารคามนะครับท่านผู้ชมตรงที่ผมยืนอยู่นะครับท่านผู้ชมจุดนี้เป็น วนวนอุทยาน ชีหลวงนะครับสำนักงานบริหาร พื้นที่อนุรักษ์ที่แปดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตรงจุดจุดนี้นะครับ ตรงที่เห็นนั้นนะครับท่านผู้ชมนั้นจะเป็นแนวตลิ่งล้นตลิ่งของแม่น้ำชีนะครับท่านผู้ชม ไหล เข้ามาตามถนนนะครับ ถนนนะครับแล้วตรงนู้นก็จะเป็นพื้นที่ไร่นาของชาวบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านหลัง บ้านตาน้ำชี วันนี้น้ำล้นเต็มเข้ามาหมดเลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเมื่อกี้ผมสอบถามชาวบ้านนะครับซึ่งอยู่ อ่า ที่ ลำน้ำชีนะครับบอกว่า <coughs> วันนี้นะครับท่านผู้ชมน้ำระดับน้ำ ขึ้นสูงนะครับจากที่ผมสังเกตมองดูนะครับ ตรงแม่น้ำชีตรงนี้ซึ่งไหลเร็วมากนะครับท่านผู้ชม ไหลเร็วจริงๆนะครับแรงมากน้ำน้ำนี่เร็วแรงไหลเร็วแล้วก็ไหลแรง ก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู ข้างในนะครับข้างในซึ่งผมสอบถามทาง ชาวบ้านนะครับบอกว่าข้างในก็มีน้ำท่วมเยอะเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำ ที่มหาสารคามแล้วก็ที่ลำน้ำชีนะครับ ครับท่านผู้ชมนี่เป็นพื้นที่แปลงนาข้าวของเกษตรกรนะครับที่ มหาสารคามนะครับตรงจุดนี้นะครับเป็นคลองอ่างนะครับซึ่งน้ำเต็มต ลอดนะครับท่านผู้ชมเต็มหมดเลยนะครับ ก็พื้นที่ไร่นาของชาวบ้านนี่เสียหายเยอะทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเป็นแปลงนาข้าวข้าวที่กำลังจะออกรวงนะครับเสียหายหมดนะครับซึ่งนี่ท่วมมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ระดับน้ำนี่คือ ที่ผมคุยกับทางชาวบ้านนะครับซึ่งระดับน้ำนี่สูงเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังไม่มีท่าทีว่าระดับน้ำจะลดนะครับ เป็นอาทิตย์แล้วบ่ ขึ้นเรื่อยๆ โอ้ อืม ครับท่านผู้ชมนี่เป็นที่เห็นน้ำทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมคือเป็น แปลงของเกษตรกรคือเป็นแปลงไร่นาข้าวนะครับตอนนี้ท่วมเสียหายหมดประมาณจักไรฮะนี่ที่ท่วมอยู่นี่ที่ ไอ้มองเสาโทรเลขเสาโทรศัพท์นั่น ไปไปบ้านใดนั่น ทั้งพุ่นกับถ่วมเพื่อนมันบ่ เอาที่ว่าเขาว่ากุดอีหยังก็อยู่นี่ กุดอีหยังที่ว่าเวิ้งฮะ กุด ที่ว่าเป็นลุ่มน้ำแหม
อันนี้เขาเอิ้นแซงครับ
แสงแมันบ่ แล้วมันอ่างอ่างน้ำจริงๆอยู่ไสนั่น
นี่ละนี่ละ
อ๋อมันบ่ได้เป็นอ่างน้ำมันเป็นไฮนาแต่ว่าเป็นหมองมันมันเป็นทองอ่าง
ไอ้หน้า ของอ่างคล้ายๆกับว่า
โอ้
คล้ายๆกับว่าแก้มลิงนี่ล่ะ
เออแต่ว่าแห่งเป็นแปลงนาชาวบ้านนี่ละที อืมทั้งหมดนะครับเป็นแปลงนาชาวบ้านนะครับเนี่ย อืม เออ อืมแล้วเขาออกไปสารคามนี่ออกเส้นนี้ได้ป่ะเนี่ย ตรงอย่างเดียว
ตรงไปกับเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายโอ้
มีป้ายบอกอยู่หรอก
อืมครับครับ บ่มีเรือเครื่องเนาะ <laughs> มีแต่เรือธรรมดา
ห่างเว้นมา
สามปี
สามปีมาทีหนึ่ง
สามปีมาทีนึง อันนี้ปีนี้ถือว่าหนักป่ะนี่
บ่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 ปานไหน
ปีปีที่แล้วเป็นไหน
แต่ประมาณเดียวกัน
ประมาณเดียวกันนั่นบ่โอ้ ฮะ <laughs> เรามันตกเนาะ มันโอ้ย เอาเห็นบ่ข่าวเขาวัด อืม